ช่วงตรุษจีน สงกรานต์ลงคลิปแซวน้องปีใหม่ ลูกสาวสุดที่รักรับทรัพย์อั่งเปาจุกๆเมื่อช่วงวันตรุษจีน ที่ผ่านมาแต่ละช็อตน่าเอ็นดูมาก เก็บตกเมื่อช่วงวันตรุษจีนของครอบครัวเตชะณรงค์เป็นการรวมตัวของญาติญาติและพี่น้องที่มาร่วมรับประทานอาหารกันอย่างพร้อมหน้าโดยคุณปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์ได้เตรียมอั่งเปาแจกลูกๆหลานๆอย่างอบอุ่น ซึ่งในบรรยากาศดังกล่าวสงกรานต์เตชะณรงค์ได้ทำการอัดคลิปเก็บภาพความน่ารักของลูกสาวน้องปีใหม่ ที่ได้มาเจอกับคุณปู่คุณย่าคุณอาและน้องโคโม่น้องสาวสุดสนิท และในคลิปจะเห็นว่าสงกรานต์เป็นคุณพ่อที่อารมณ์ดีมากๆ หากใครติดตามก็จะได้เห็นภาพของคุณพ่อชอบแกล้ง และชอบแซวลูกสาวสุดที่รักเป็นประจำในคลิปนี้ก็เช่นกันได้จับภาพตั้งแต่น้องปีใหม่ เข้ามาในงานเลี้ยงตรุษจีนของครอบครัวได้รับอั่งเปาจากคุณปู่และจากคุณพ่อและคุณอาทุกคน จากนั้นพ่อสงกรานต์ยังได้แซวการใช้ตะเกียบได้อย่างคล่องแคล่วมากขึ้นของน้องปีใหม่ และแซวการได้รับซองอั่งเปาหลายซองเต็มไม้เต็มมือเรียกว่าแต่ละช็อตนั้นน่ารักมากๆ และเสียงที่คุณพ่อพากย์ไว้ในคลิปนั้นก็น่าเอ็นดูเช่นกันเป็นคุณพ่ออารมณ์ดีจริงๆ